ครับ กับสวัสดีครับ กับสวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพทุกท่านครับ ครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ตามสัญญานะครับ กับหวยสูตรเดินดีนะครับ ของช่องลูกอีสานอีหลีนะครับ หวยแม่นๆ ลูกอีสานอีหลีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 2 ครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ลงแล้วสูตรแรกนะครับ สูตรหนึ่งจะลงไปแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาตามสัญญาครับ เป็นงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 65 นะครับ เป็นสูตรที่ 2 ของหวยแม่นๆ ลูกอีสานอีหลีนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ให้หลัก 10 มาตัวเก่านะครับ มาตัวเดียวกับสูตรหนึ่งนะครับ ที่น่าจะมาได้นะครับ ก็คือ 8 กับ 0 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็มี 0 7 8 9 นะครับ เป็นหลัก 10 ตัวที่น่าจะมาหรือเดินดีนะครับ ก็คือ 8 กับ 0 ครับ จับคู่แล้วนะครับ จับคู่แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ 03 07 09 นะครับ 73 77 79 83 87 89 และ 93 97 99 นะครับ สำหรับสูตร 2 นะครับ สูตรหนึ่งก็ลงแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> ท่านก็คงสิได้เข้ามาชมเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคกับหวยรัฐบาลนะครับ กับช่อง YouTube ของลูกอีสานอีหลีนะครับ ลงอยู่ประจำนะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ นะครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ถ้าหากพี่น้อง FC ทุกท่านให้ความสนับสนุนติดตามนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ครับ นี่ครับ ถ้าหากตรงใจท่าน FC ทั้งหลายนะครับ ก็แคปหน้าจอได้เลยครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าล่างบนในสูตรหนึ่งนะครับ เข้าทั้งล่างและบนอยู่ในสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรสองบ่เข้านะครับ มาเบิ่งงวดนี้ว่าสูตรหนึ่งหรือสูตรสองจะเข้าหรือหลุดนะครับ หรือจะหลุดทั้งสองนะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่บ่แน่นอนนะครับ สำหรับหวยนะครับ ก็การเสี่ยงโชคนะครับ ก็มีความเสี่ยง ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ พี่น้องทุกท่าน นี่ครับ สูตรที่ 2 นะครับ ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 กับหวยแม่นๆ ลูกอีสานอีหลีนะครับ คลิปก่อนๆ นั้นได้บรรยายเป็นภาษากลางนะครับ เนื่องจากว่ามี FC หลายท่านนะครับ ทักมาบอกลูกอีสานอีหลีคือจั่งบรรยายเป็นภาษากลาง ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตมาบรรยายเป็นภาษาอีสานนะครับ เพื่อจะฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับเนาะ มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง สนใจก็แคปหน้าจอนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ จงมีความสุขความเจริญนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเจอกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ครั้งต่อๆไป ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พี่น้องทุกท่าน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ